อยากจะให้แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะค่ะถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจของตัวเองอย่างเงี้ยว่าเราว่าตอนนี้เรายืนหยัดยังยังอยู่ยืนหยัดอยู่ในธุรกิจได้ยังไงเรามีหลักการยังไงบ้างอะคะที่จะพาธุรกิจเราไปให้รอดได้อะ
ก็อันนี้ถ้าถามนี้ก็ผมขอแบ่งเป็นสองส่วนนะครับที่ที่ที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเป็นเป็นภาพใหญ่ ซึ่งทุกคนก็เจอเหมือนกัน ก็คือเรื่องของการน้ำน้ำท่วมปีห้าสี่ถ้าจำไม่ผิดนะห้าสาม ห้าสี่นะครับ ตอนนั้นผมทำรถได้ปีหนึ่งพอดี ขึ้นแบบชนิดแบบกราฟขึ้นแบบพุ่งขึ้นแบบอ่าแหลมเลยนะครับนะก็อ่ะผมจะบอกถึงเหตุผลอันนี้นะครับว่าตอนน้ำท่วมเนี่ยแน่นอนครับนะรถโดนน้ำท่วมรถคันนั้นก็ต้องขายอยู่แล้วอ่าน้องพงศกรเนี่ยเห็นแบบรถน้องน้ำท่วมปุ๊บรถรถน้องคงไม่ซ่อมขายครับ
อืม
นะครับ คุณณัฐพลเนี่ยรถคุณน้ำท่วมอย่างปัจจุบันที่น้ำท่วมถ้ารถคุณน้ำท่วมคุณคงไม่ซ่อมมาใช้หรอกคุณก็ต้องขายละนะครับอ่ะอีกส่วนหนึ่งบ้านน้ำท่วมพอบ้านน้ำท่วมปุ๊บโอ้มันเสียหายมากของใช้เลยสารพัดนะบางคนเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินสำรองเขาก็ขายรถเพื่อจะเอาเงินเนี่ยมาซ่อมบ้านหรือเอาเงินไปต่อยอดทำงานต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับมันมีการเทรดมีการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับนะสุดท้ายเลยนะที่มันตรงประเด็นที่สุดที่มันเสริมให้รถมือสองวันณวันนั้นคือมันบูมชนิดแบบหารถขายกันไม่ทันหารถขายกันไม่ได้บางพ่อค้าบางคนจะต้องเอารถน้ำท่วมมาขายเลยอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เหมือนเหมือนไฟแนนซ์เนี่ยเห็นภาพสุดแล้วครับ เพราะว่าไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็จะมี scoring ของลูกค้าแบบนี้ ดียังไงแล้วเราให้สกอร์ซึ่งเขามีดีคนละแบบอยู่แล้ว แล้วเราก็เอา character ลูกค้ามาหย่อนแต้ม แล้วก็เราก็คูณ scoring ไป แล้วก็เราก็จะเลือกไฟแนนซ์ได้ตรงลูกค้า แล้วมันมันมีผลมากๆอย่างที่บอกฮะไฟแนนซ์มันมีผลต่อการขายแบบแบบเยอะมากๆ แล้วเราเองก็ไฟแนนซ์เองซึ่งเป็นคู่ค้าเราก็ต้องรักษาน้ำใจ เราก็ต้องอธิบายเขาได้ว่าทำไมเราถึงไม่ได้เลือกพี่อะไรเงี้ย ดังนั้นผมว่าไอ้เรื่อง balanced scorecard ที่ผมใช้ก็คือแบบคือมันเห็นความแตกต่างแล้วมันเคลียร์ conflict ได้เกือบหมด อะไรประมาณนี้ครับ ที่อันนี้คือหัวใจหลักๆ ที่ผมเอา เอ็ม ไอ อี มาใช้นะครับ
ถ้างั้นก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทั้งคุณอาร์ตแล้วก็คุณเมฆมากนะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ ก็ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับก็ยินดีนะครับใครผ่านทางนนทบุรีแยกท่าอิฐนะครับยินดีสามารถแวะ ที่โชว์รูมหรือแวะพูด พบปะพูดคุยได้นะครับก็สุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆนับถือนะครับนะปกป้องคุ้มครองให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
นะครับแล้วก็คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับแล้วก็สามารถที่จะเติบโตในเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือลงคิดจะลงทุนอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม